สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย จะติ่งมั้ย
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมา react เพลงใหม่ของ
NCT Dream ค่ะ
ใช่ ชื่อเพลงว่า
Hot Sauce ค่ะ
Hot Sauce
Hot ไม่ไหว
Hot Sauce
Hot ต้องมาแบบ แต่ละคนก็คือโตแล้วค่ะ
ในเด็กดีมก็คือต้อง hot
Hot
กูเป็นอะไร
เป็นไรเอ่ย
กูเป็นอะไรหนึ่ง
เป็นไรเอ่ย
ถามก่อนหล่อนเมนใครใน NCT Dream พูด
เมนน้องแจมค่ะคือลูกของหมามีเองค่ะ <laughs> เป็นหมามีค่ะ
หล่อนอายุเท่าไหร่แล้วเขาอายุเท่าไหร่เอ่ย
อ๋อย อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ
ลัทธิแม่อยู่ในใจค่ะ
จริงค่ะ
ที่สุด
เมนใครไหนว่า
NCT Dream ก็คือมีเมน2คนค่ะ เลือกไม่ได้เนาะก็คือเมนแจมินกับน้องจีซองนั่นเอง
น้องจีซอง
ใช่แต่ตอนนี้แบบโตไม่ไหวแล้ว
โอ้ยความจีซองอะเนาะเป็นมักเน่แต่แบบ
จริง
หล่อมาก
มักในทองคำเอางี้
จริงค่ะปลด skill ค่ะ
เลิศและ NCT Dream รอบนี้อัลบั้มเต็ม
ใช่ครั้งแรกนะคะ
ก็คือครบ7คนนั่นเอง
จริง
ความดีมก็คือต้องมี7คนเท่านั้นค่ะ
จริงค่ะ
จริง7คนขีด7ก็คือเลิศก็คือต้อง7คนเท่านั้น
แน่นอน จริงค่ะ
มาคือปัง
ที่สุดค่ะ
ความปังของดีมเกิดขึ้นแล้ว
จริงค่ะ
ไปค่ะเราไปเริ่มดูดีกว่าค่ะเริ่มเลย
เริ่มเลย โอ้โห อุ๊ย
ลูกดูชุด
โหหล่อมาก
เด่นมากชุดเด่นมากขอร้อง
เอ้ย
โอ้โห หล่อมากมาร์คหล่อมากโตมากเลยอ่ะ
จริง ทุกคนไม่มีคำว่าเด็กแล้วอะ
โอ้ยที่สุดแจมินคือที่สุด
อุ้ยที่ หล่อมาก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย โอ้ my god
ใจความเป็นแม่
ชอบของตัวของเหลินจินมาก
หล่นจินดีจริงหล่นจินเดียจริง
โอ้โหเจโน่ อุ้ยชอบชอบเจโน่ชอบชอบ
โอ้ยโอ้ยท่าดี
อุ้ยชอบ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 
ไป ไป
อุ้ยชอบมากอะ
โอ้โห โอ้โหแจมินหล่อมาก ดีไปหมด ก็คือซอสหนึ่ง
อุ้ย คือแบบ
น้องแทชาน
แค่จะหล่อมาก
โอ้โหเฮียหล่นไหมเฮียหล่นไหมยังไง หล่อมาก ผมทรงนี้ดีมาก
ฮอตซอสเลยเนาะ
ไปไป
เอ้ย
ที่สุด
อย่าเรียกว่ามักเน่เลยค่ะ
ที่สุด
หล่อมาก
อุ้ยจีซองดีมาก
โอ้โห โอ้ย
ผัดสัวมาก
น้องเจมีนทำไมหล่อขนาดนี้ลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หล่นจิ้นดีมาก โอ้โหจีซองแบบ
โอ้โหเจโน่
แฮชานโตมากเลยอ่ะ
ทุกคนโตหมดหล่อหมด
โอ้ยหล่นจิ้นดีอ่ะหล่นจิ้นดีมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ไปไป
เอ้ย
เออไปไปไป
เอ้ย ชอบเจโน่นี้มาก
สีสวยมาก
<laughs> น้องหมามี โอ้ย
เหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ต
ฉันชอบเจโน่ชุดนี้มาก โอ้ย
แจมินชุดเด่นมาก
จริง
ไป
เอ
ร้อนแรงม้าก
ย
คืออะไรคือซอส
เอ้ยจะกินซอสเล่นเลยเหรอ จะกินซอสเล่นเลยเหรอ
เริ่มเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอ
อ่า
จังไง
เฮ้ย
โตมาก
มาถึงมาที่สุดค่ะคือแบบแต่ละคนว่าโอ้โหแบบ
NCT DREAM โตขนาดนี้ได้ยังไง
จริงผ่านไปไม่กี่ปีก็คือโอ้ my god โตมากค่ะ
แต่ว่า MV นี้ฉันชอบหล่นจินมาก
โอ้ย
ที่สุดของที่สุดของที่สุด
ชอบตอนที่แบบว่าเอามาข้างหน้าแล้วแบบมีไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรลูกปัดที่ใส่ผมอ่ะโอ้โห
คือดีมากคือดีแบบ
ดีมาก
อวยยศเอางี้
จริง
เลิศดีเลิศยอดเยี่ยมประเสริฐ
เอาให้จบดิ
อันดับหนึ่งสุดยอดยอดเยี่ยมให้กับเหลินจิน
โอเค โอเคเข้าใจได้แต่แบบสีผมนี้น้องสวยจริงแบบไม่แบบน้องดีมาก
คือแบบ มองได้ทั้งหล่อทั้งน่ารักอะ
จริงความผมสองสีคือแบบปังไม่ไหว
คือแล้วหน้าใบหน้าคือแบบเกินไปไหมเหลินจินเกินไปไหม
โอ้ย เกินไปมากค่ะโอ้ย เจ็บของหมอมีหล่อมากเลยค่ะ
จะเป็นผัดสัว
เก๋
เริ่มเลยตีกันเลยหนึ่ง
เก๋ โอเคเข้าใจได้แต่หนูชอบทรงผมจีโน่มากที่แบบว่าเป็นผมข้างหลังแต่แบบพัดไปอย่างเงี้ย แบบโอ้ย
ตอนที่เดินมากับแฮชานคือแบบ
โอ้หล่อ
แข่งกันหล่อมากเกินไปไหมคือเกินไปไหมถามแค่นี้
โอ้โหแต่ละคนโอ้ my god แต่ละคนแบบดีมาก
เราชอบแบบสีของ MV อ่ะ เออสีของ MV มันเป็นสีโทนแบบ จะเหมือนแบบออกไปทางเหลืองๆอ่ะแต่จะคุมโทนความที่แบบสีสด
ใช่ใช่
แล้วเวลาไปฉากมันจะมีฉากหนึ่งที่เป็นสีโทนแบบฟ้าๆตอนที่เจโน่อะที่เป็นขวดซอสตกลงมาแล้วความแสงอะความแบบข้างหลังมันเป็นแบบท้องฟ้าใช่ป่ะแล้วสีมันเป็นแบบสีโทนแบบอิดๆเหลืองๆเงี้ย แล้วความเจโน่คือแบบหล่อมากกับสีพื้นข้างหลังก็คือแบบปังไม่ไหวแล้วค่ะพี่
ใช่ค่ะปังมากแต่ละคนโอ้โห my god
ดรีม 7 คนนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
ก็คืออัลบั้มแรกก็คือ
ก็คืออัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกเนาะ
ใช่
ใช่ก็คืออย่าลืมไปดูกันวันก็เพิ่ง comeback วันนี้เลยนะคะใช่อย่าลืมไปปั่นวิวกันเนาะตอนนี้ก็ประมาณ2 ล้านกว่าแล้ว
ความควรจะปังอ่ะเนาะ
จริง
แบบ
แต่ก็ชอบแต่เพลงโทนเนี่ยก็จะเป็นเพลงโทนแบบ NCT DREAM มาโดยตลอด
จริงแบบความซนๆหน่อยๆสนุกสนุก
ก็คือปัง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 
ความของเด็กเนาะแบบว่ากำลังโต
จริง ไม่เด็กแล้วจ้า โตแล้วจ้า
โอเค
NCT DREAM โตหมดแล้วจ้า
โอเคดูจากมักเน่นะคะ
มักเน่ก็คือ
เหลือความเด็กไว้ไหม
จีซองหล่อมาก
ก็คือคลิปนี้คลิปอวยนะคะ
คลิปอวยยศ
ไม่ได้ react นะคะคลิปอวย
คลิปอวยยศเอางี้ก็คือนั่งอวยยศทีละคนได้เลยว่าสรรพคุณคนนี้หล่อมากหล่อหล่อมากหล่ออย่างงี้
โอเคเข้าใจได้
ก็อย่าลืมไปปั่นวิวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะช่อง
จะแล้วไหม
ช่วง
จะติ่งไหม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรานะคะและที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย